pant🙂sook+ Channel สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบพ้อกันกับ อี พี นี้ครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะครับ เทศกาลปีใหม่ไทยเฮานะครับ วันนี้ผมมีนะครับ อาหารมา นำเสนอคือเก่าครับ เพราะว่าหลังจากที่ หลายวันมานี้บ่ได้ลงคลิปนะครับ เนื่องจาก ยุ่งๆแหน่จักหน่อยนะครับก็บ่เป็นหยังเนาะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ครับมีเมนูนะครับพิเศษที่ว่าอยากนำเสนอคือเป็นปลาดิบนะครับ หรือซาซิมินะครับรวมนะครับ ขั้นตอนนะครับการทำซาซิมิผมก็ได้ลงรายละเอียดไว้ใน อัน อี พี ที่ผ่านมาแล้วนะครับ บางส่วนนะครับ ก็สิคล้ายๆกันครับ การตัดปลาซาซิมิก็ คือกันครับ เทคนิควิธีการแนะนำไปบางช่วงบางตอนแล้วนะครับ ก็ มื้อนี้ก็มีปลาดิบนะครับ ลูกค้าสั่งเข้ามาอยู่สามอย่างนะครับ มีปลาแซลมอนครับ ปลาทูน่า และก็ปลาไหลครับ อันนี้ที่ผมตัดอยู่นี่ก็เป็นปลาแซลมอนครับ นี่ครับ ตัดในลักษณะนี้นะครับ ในชิ้นประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กรัมครับ ทีหนึ่งก็ อยู่นี่ก็ขายอยู่ใน ห้าชิ้นครับต่อทีนะครับ อันนี้มีสามอย่างก็ อย่างละห้าชิ้นเนาะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นปลาทูน่าครับ สีสันสวยงามครับ เพราะว่าเป็นปลาสดเนาะครับ สิมีรสชาติดีครับ นี่ครับ อันนี้มื้อก่อนผมก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับ เป็นปลาทูน่านะครับ นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นปลาไหลครับ ปลาไหลนี่เราก็สามารถตัดได้หลายแบบครับ เราสิผ่าครึ่งก่อนจั่งตัดก็ได้ครับ หรือสิตัดแบบนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือปลานี่เป็นปลาสุกมาแล้วเนาะครับ เราก็ตัดนะครับ เอาไปผ่านความร้อนนะครับจักหน่อยนะครับ โดยการ เอาแก๊ส เบิร์นหรือว่า ใส่ไมโครเวฟนะครับ หรือว่าเตาย่างก็ได้ครับ อันนี้ผม ใช้วิธีการ burn ครับ ส่วนเครื่องก็มีหัวไชเท้านะครับ โดยปกตินะครับ ของซาชิมิอาหารญี่ปุ่นนะครับ อยู่แล้วนะครับ เราก็สไลด์เป็นฝอยๆนะครับ หั่นเป็นฝอยๆ สไลด์บางๆนะครับ เราแช่น้ำเพื่อความกรอบ แช่น้ำแข็งนะครับ ก็จัดวางนะครับ ตามที่ว่าพี่น้องถนัด จั่งใดให้งาม จั่งใดให้สวยนะครับ ก็ทำการจัดได้ครับ ส่วนปลาไหลนี่ก็เราสามารถเติมน้ำซอสนะครับ อันนี้เป็นซอสเทริยากินะครับ ที่ว่าใส่สำหรับซูชินะครับ เนี่ยก็ใส่เครื่องเคียงครับ มีผักดองก็ใส่ผักดอง ขิงดองต่างๆเนาะครับ แล้วก็มีวาซาบิครับ ประดับจานให้สวยงามคือเก่าครับ มีดอกไม้ก็ใส่ดอกไม้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ลูกค้าสั่งมาสามอย่างครับ นี่ก็เป็นการเซตนะครับ เซตสิ้นนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ ก็สิมีสั่งมาเพิ่มอีกนะครับ สามอย่าง อันนี้เป็นผมได้ถ่ายทำวิธีการเฮ็ดไปแล้วนะครับ ล่วงหน้า หรือว่า อี พี ที่ผ่านมานะครับการห่อก็หลายๆ อี พี นะครับ ก็แนะนำวิธีการแล้วก็พี่น้องก็เบิ่งไปนำแล้วก็เบิ่งคันว่าได้เฮ็ดได้ทำได้ลองทำลองฝึกก็ลองเบิ่งค่อยๆตามขั้นตอนไปครับ วิธีการก็คือเก่าครับ เอาเข้านะครับ เคี่ยบนโนเล่นะครับ เคี่ยให้เสมอนะครับ ก็ใส่เครื่องนะครับ เครื่องต่างๆที่ว่าพี่น้องมีอยู่นะครับ อยากใส่อิหยังก็ได้ครับ แต่ว่าส่วนนี้เป็นเมนูที่ว่าลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ เป็นคริสปีโร่นะครับ คริสปีโร่ผมก็ได้ลงรายละเอียดไว้แล้วนะครับ มีหยังแน่นะครับ เอาก็ห่อนะครับ โดยปกติก็เดี๋ยวสิเอาไปคลุกกับคอนเฟลกซีเรียลนะครับ แล้วก็สิเอาไปทอดนะครับ ก็จะมี Crazy Roll นะครับ คือกันครับ ห่อคือกันลักษณะคือกันครับ อันที่เป็นสีขาวๆนี่ก็คือครีมชีสนะครับ นี่ครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับ วิธีการอิหยังต่างๆนะครับ คันบ่ทันได้คล่องได้หยังก็สามารถค่อยๆทำค่อยๆห่อไปได้ครับ ผมก็พยายามเฮ็ดช้าๆนะครับ เพราะว่าคันเฮ็ดเร็วกล้องก็สิตัด เบิ่งบ่อันนี้นะครับ ก็พยายามถ่ายทำให้ช้าๆที่ที่สุดนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ช้ากว่านี้ก็ลูกค้าก็ท่าโดนนะครับ เพราะว่าที่ผมลงคลิปนะครับ คุมื้อคุมื้อก็คือการถ่ายทำนะครับ ในชีวิตประจำวันในการทำงานนะครับ เพราะว่าผมก็ทำงานไปนำนะครับ แล้วก็อยากนะครับนำเสนอนะครับ วิธีการทำซูชิในแบบง่ายๆนะครับ ขั้นตอนบ่สลับซับซ้อนนะครับ เพื่อพี่น้องนะครับ สามารถเอาไปทำรับประทานเองหรือว่าต่อยอดนะครับ เป็นการทำขายนะครับ ตามตลาดนัดอิหยังต่างๆได้ครับ ผมเองก็อยากมีร้านอาหารเป็นของเจ้าของอยู่ครับ ก็พยายามหาทุนหางบประมาณนะครับ คอยสะสมไปนะครับ เพื่อมื้อทางหน้าได้มีโอกาสได้เปิดร้านอาหารเป็นของเจ้าของนะครับ นี่ครับ เราก็คอยแต่งกดด้านข้างหัวท้ายนะครับ ให้เสมอเพื่อความสวยงามครับ อันนี้ก็ได้ลงไปแล้วคือกันครับ เป็น tiger roll นะครับ หน้าอะโวคาโด แล้วก็ใส่นี่เป็นกุ้งเทมปุระนะครับ พี่น้องสามารถเข้าไปชมนะครับ ย้อนหลังได้ครับ ในชื่อว่า Special Tiger Roll เนาะครับ ที่เห็นตัดแซลมอนนี่ก็มาโปะทางหน้านี่เป็น Crazy Roll นะครับ Special Crazy Roll ครับ อันนี้สิเอาไป burn ไฟเผาไฟนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ เราตัดแล้วเราก็มากดครับ เพื่อให้เนื้อปลาหรือว่าหน้าเรานี่ติดกับข้าวนะครับ ก็ทำการตัดเป็นชิ้นนะครับ สำหรับสงกรานต์นะครับ นี่ก็ปีใหม่ก็ขอให้พี่น้องนะครับ มีสุขภาพพลามัยนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงเนาะครับ ปลอดโรคปลอดภัยนะครับ เดินทางนะครับ ท่องเที่ยวนะครับ ในช่วงสงกรานต์หรือว่ามื้อใดก็ได้นะครับ ก็ขอให้ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ ทำการทำงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองครับ มีบริวารมีพี่น้องนะครับ ฮักกันกลมเกลียวนะครับ มีเพื่อนมีฝูงก็ส่งเสริมกันครับ แล้วก็นอนหลับก็พักผ่อนครับหลายๆนะครับ นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านนะครับ พรใดอันประเสริฐก็ขอให้เกิดแด่ทุกท่านนะครับ ทุกๆมื้อทุกๆวันไปนะครับ บ่ว่าแต่สงกรานต์ปีใหม่หรือว่าทุกๆเทศกาลนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับ ก็ถือว่าผมก็มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการถ่ายทอดนะครับ บางสิ่งบางอย่างที่ว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ พี่น้องไว้ณโอกาสนี้นำครับ ครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับ ผม pant🙂sook+ Channel นะครับ ก็ขอฝากพี่น้องนะครับ ซอยกดติดตาม กดเชียร์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปใน อี พี ต่อๆไปครับ สำหรับ อี พี นี้ ผมขอจบนะครับ คลิปไปก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ